หยุดรับฟังคำทำนายนี้ก่อนนะคะ เพราะคำทำนายนี้เป็นสารจากครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณค่ะ ดึงดูดคุณเข้ามาเจอคลิปนี้เราจะสุ่มไพ่3ใบนะคะ1 2 และ 3 นะคะ มาดูกัน ไพ่ใบที่1นะคะพญาสุขีปีลกานะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกเลยว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ดูแลคุณนี่จะมีสายยานท้าวเวสสุวรรณสายยานท่านท้าวมหาราชนะคะและไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทนมีความเก่งคุณเป็นคนที่มีความเก่งมากๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณนะคะบอกคุณเลยว่าช่วงนี้วาจาของคุณนะคะคำพูดของคุณนะมักจะพูดอะไรและมักจะเป็นจริงและคุณควรพูดแต่สิ่งดีๆไว้นะคะพูดแต่เรื่องดีๆพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองไว้นะคะเพราะว่าคำพูดของคุณมักจะดึงดูดสิ่งดีๆสิ่งต่างๆเข้ามา พูดง่ายๆเลยช่วงนี้วาจาประกาศสิทธิ์สำหรับใครเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็เลิกบ่นนะยิ่งบ่นยิ่งบ่นน่ะบ่นเท่ากับไม่ดีอ่ะถ้าเป็นการพูดชื่นชมพูดสิ่งดีๆคุณจะได้ดีตามปากคุณเลยนะคะช่วงนี้นะคะพยายามบ่นให้น้อยลงนะสำหรับใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้หรือถ้าเจอเรื่องราวอะไรที่มันอดบ่นไม่ได้นะคะก็พยายามควบคุมอารมณ์คุมสติก่อนพูดอะไรคิดก่อนพูดเสมอและทุกอย่างจะผ่านไปได้เรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะและทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่คำพูดของคุณเลยนะคะช่วงนี้นะคะ7วันนี้นะไพ่พระโคนนทินะคะคุณเป็นคนมีความซื่อสัตย์ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรด้วยความจริงใจคุณเป็นคนที่มีคนจับตาดูเยอะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาไพ่ใบนี้คือพระศิวะนะคะก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองดูแลมากๆหลายๆพระองค์นะคะคุณมีสายยานมหาเทพมหาเทวาและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณนะคะต้องทำลายความกลัวความกังวลต่างๆที่เคยผ่านมาและความคิดของคุณในบางครั้งมันมีด้านที่ทำร้ายตัวเองไหมคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วแค่รู้สึกก็เหนื่อยแล้วคุณต้องออกจากความคิดนั้นให้ได้และคุณต้องมีสติช่วงนี้การที่คุณจะฝึกสติคือการนั่งสมาธิเคลียร์พลังงานให้ไวค่ะและคุณต้องเดินหน้าต่อไปนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่คุณก็สามารถจัดการได้บริวารของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกต้องอดทนอะไรในช่วงนี้นะคะแต่คุณก็ต้องจัดการเรื่องอารมณ์ของคุณให้ได้สำคัญอย่าบ่นมากนะคะคำพูดของคุณเป็นคำพูดที่มันจะเกิดขึ้นจริงและเป็นคำพูดที่มีพลังนะคะช่วงนี้พยายามบ่นให้น้อยลงหรือหงุดหงิดอะไรพยายามตั้งสติก่อนคิดก่อนพูดหรือทำอะไรนะคะบอกเลยว่าไพ่ใบนี้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับบริวารหรือหงุดหงิดกับบริวารนะคะและช่วงนี้ไพ่เทพพระอังคารก็บ่งบอกว่าใจของคุณอาจจะมีเรื่องงานเยอะหรือการทำงานของคุณอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเยอะคุณก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนด้วยหรือพักผ่อนน้อยลงหรือว่าคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานหรือเอา เอาความรู้สึกในที่ทำงานกลับมาที่บ้าน อันนี้ก็ต้องบอกเลย ถ้าคุณเหนื่อยกับงานกลับมาบ้านก็อย่ามาหงุดหงิดกับคนที่บ้านนะ หรือถ้าคุณทำอะไรอยู่ คุณก็ต้องใช้สติให้มากนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ช่วงนี้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบอกว่าเหนื่อยก็พักอะไรที่ไม่ชอบก็ปล่อยวาง และช่วงนี้ใครที่คุณคิดถึงแล้วมันหมดพลังคิดถึงแล้วมันหงุดหงิดคิดถึงแล้วไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข ก็เลิกคิดถึงมันซะ เลิกคิดถึงสิ่งนั้นซะ มาคิดถึงสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆดีกว่า ถ้าคุณผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านเรื่องราวที่คุณคิดวุ่นวายสับสนกังวลกระวายใจไปได้ เรื่องดีๆจะเข้ามาแทนที่สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ความเหนื่อยจะกลายเป็นเรื่องที่สบายขึ้น ความเหนื่อยที่คุณรู้สึกกังวลหรือความอะไรที่คุณกังวลอยู่มันจะคลี่คลายช่วง 1-2 เดือนนี้ หรือที่ผ่านมาไพ่สรุปเลยเหมือนคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณกำลังแบกรับหรือกำลังรับผิดชอบอะไรเยอะเกินไป คุณก็รู้สึกแบบอยากจะปล่อยวางในบางครั้ง แต่คุณก็ปล่อยวางไม่ได้ คุณก็ต้องเดินหน้าต่อไป ก็ถูกแล้วค่ะ ในเมื่อคุณเกิดมาเป็นผู้นำเกิดมาเป็นนักรบ เกิดมามีเลือดนักรบ เลือดนักสู้อยู่ในตัว คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวปัญหาอุปสรรคอะไร คุณก็เดินหน้าต่อไป และบีเชื่อว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณได้ เพราะคุณเป็นคนเก่งและมีพลังมากๆ คุณเป็นคนมีน้ำอดน้ำทนสูงมากแต่ขอให้คุณปล่อยวางเรื่องความคิดอารมณ์ ความหงุดหงิดความไม่สบายใจ และมองโลกด้านใหม่ในด้านดีให้ได้บีเชื่อว่าชีวิตคุณนะคะ จะมีโอกาสรับชัยชนะเส้นทางของคุณในอนาคตมีแต่สิ่งดีๆรอคุณอยู่และคุณจะได้รับรางวัลรับชัยชนะที่ยอดเยี่ยมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเอาชนะอารมณ์คำพูดและ ความคิดของตัวเองให้ได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วที่บีจะอยากบอกทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขออวยพรใช้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยรวยชนะ เราเป็นผู้ชนะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่า คุณเป็นคนที่อยู่เหนือปัญหาและอุปสรรค คุณเอาชนะทุกอย่างได้ เพราะคุณเก่งมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บีพลังทิพย์จิตพลังบวกค่ะ